มีคนถามเข้ามานะครับว่าไม้แนวรั้วมีอะไรบ้างให้แนะนำนะครับ ก็ ในคลิปก่อนเนี่ยก็เคยพูดถึงต้นไทรเกาหลีครับเนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกสัก 2-3 ต้นนะครับ ไม้แนวรั้วเนี่ยก็คือเป็นต้นไม้ที่เราปลูกบังสายตาหรือปลูกบังกองฝุ่นด้านข้าง ตามแนวรั้วบ้านของเรานะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัวและกองฝุ่นและกองเสียงนะครับเนาะ อยากจะแนะนำอีกก็คือชาฮกเกี้ยนนะครับชาฮกเกี้ยนนี่ก็ปลูกเป็นไม้แนวรั้วได้นะครับ แล้วก็ต้นต่อมาต้นสนมังกรต้นนี้ก็ปลูกได้นะครับ หรืออีกต้นต่อมาก็คือต้น เรียกว่าคริสติน่านะครับเนาะ ซึ่งไม้พวกนี้เราสามารถที่จะปลูกเป็นไม้แนวรั้วตัดแต่งเป็นทรงพุ่มนะครับ เพื่อบดบังสายตากองฝุ่นกองเสียงได้นะครับ และในหนังสือของผมนะครับ ก็จะมีไม้แนวรั้วนะครับ แนะนำอยู่ในหนังสือนี้นะครับ หากใครอยากไปอ่านรายละเอียดนะครับ สนใจก็สั่งจองได้นะครับก็จะเป็นหนังสือก็มีหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ไม้ยืนต้นไม้พุ่มไม้คลุมดินนะครับ131 พันไม้ที่นิยมใช้ในการจัดสวนนะครับสำหรับของอาจารย์กอล์ฟนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ